เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์
อ่ะ
ดูรายการของเราอย่างที่บอกค่ะข่าวเราจะปริ้นไปเรื่อยๆข่าวเราจะแบบแถมเพิ่มให้กับคุณผู้ชมเยอะมากๆอื
ปริ้นไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมจะได้กำไรแน่นอนได้รู้ก่อนใครแน่นอนอ่ะมาอีกหนึ่งข่าวกันบ้างนะครับสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ต้องบอกว่าสมการรอคอยจริงๆคุณผู้ชมสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ม
part ที่สองก็คือซีซั่นสองนั่นเองนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
วันนี้จะออกอากาศทาง ไลน์ ที วี ตอนสองทุ่มตรง
อื
ใครที่เป็นแฟนคลับ
ม
พี พี บิวกินโอเอ๋วแล้วก็เต๋คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคุณผู้ชมแค่นั้นยังไม่พอนะครับวันนี้เนี่ยเราจะรวบรวมคลิปบิวกินกับพีพีพูดว่าทำไมคุณผู้ชมถึงจะต้องดูซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ค่ะ เมื่อคืนนี้เราอู่อยู่ในทวิตเตอร์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาด้วยเหตุผลต่างๆนานาว่าทำไมถึงต้องดูซีรีส์นี้
อ๋อ คือเอาจริงๆคุณแม่เล็กซี่
ค่ะ
รู้ไหมซีซั่นแรกเนี่ยหมอคุงดูปุ๊บนะบินตามไปจังหวัดภูเก็ตเลยจ้ะ
ไปเช็คอินสถานที่ต่างๆอ๋อ
ไปเช็คอินทุกสถานที่ที่ซีรีส์เรื่องนี้ไปถ่าย
เหมือนในซีรีส์ไหมที่เห็นภาพกับของจริง
ทุกอย่างเหมือนหมดคุณผู้ชมเหมือนกับเราเนี่ยเป็นโอเอ๋วเลย
โอ้โห ค่ะ
เหมือนกับเราเนี่ยได้เล่นเป็นน้องพีพีเองเลยคือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากว่ามันจะทำให้คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกฟินตามบรรยากาศ
อ่า
location การถ่ายทำหรือแม้ movement ของเหล่าบรรดานักแสดงเนี่ยถือว่าทุกคนเนี่ยเล่นจริงแล้วก็แบบฉากร้องไห้คือแบบน้ำหูน้ำตาเนี่ยไหลมากน้ำมงน้ำมูกเนี่ยคือออกมาหมดเลย
ค่ะ อืม อืม อินมาก
คืออยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเวอร์ชันที่สองแล้วคือ part ที่สองแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ไม่มี
ค่ะ
part ที่สามแล้วนะ
อ่า
แล้วก็มีคำพูดด้วยนะของพีพีกับบิวกินเขาบอกว่าตัวละครที่ชื่อโอเอ๋วกับเต๋เนี่ยจะอยู่ในใจของเขาทั้งสองคนตลอดไปจะไม่ไปไหนคุณแม่ฟังแล้วรู้สึกยังไง
โอ้ยขนลุก ขนลุกอ่ะ
เห็นไหมรู้สึกยังไง
ขนลุกแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าเราเอาคลิปมาฝากด้วย
เออ
เป็นคลิปเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้นี่คือภาพนิ่งที่เขาปล่อยออกมา
ที่เราประมวลมาให้ใช่เพราะว่าน้องพีพีย้อมผมสีแดงด้วยในเรื่อง
ค่ะ นี่แล้วฉากนี้ก็ฟินมากจูจุ๊บนะจูจุ๊บจูจุ๊บ
เออ อันนี้มาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเลยนะแม่
ใช่นี่
คือพอใช้ชีวิตในกรุงเทพปุ๊บยายน้องเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ชายเข้ามาหาบ้างอะไรบ้างต้องมีงอนกันบ้างอะไรบ้างนาดาวอย่าแกงนะ
ค่ะ ก็ใช่ไง แกงเหรอ
นาดาวห้ามแกงนะ
แกงอีกกูฉันกลัวฉันกลัวแกงอ่ะ
นี่ถ้าถ้านาดาวแกงปุ๊บเนี่ยแฟนคลับเนี่ย
อ่าอ่ะไปดูคลิปกันค่ะคุณผู้ชม
เตรียมเลยนะ
เตโอเอ๋วเป็นแฟนกัน
สัญญาว่าจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน อ่ะมีเพลงที่ดี
พี่พี่หัวแดงครับ สำหรับแฟนๆซีรีส์ part หนึ่งอ่ะเราจะได้รู้ว่าหลังจากที่เขาเป็นแฟนกันแล้วอ่ะชีวิตที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับตัวละครสองตัวนี้ฮะ
อยากให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้เพราะว่าอยากอยากจะให้มองมุมมองความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆของตัวเตกับโอเอ๋วด้วยว่ามันจะเป็นยังไงครับ
สุดท้ายต้องมาดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองเพราะว่า ผมครับ กับพีพี นี่
อื
สัญญาว่าจะรักกันเหมือนเดิมนี่
ม สัญญาไหม
ฉัน สัญญาฉันอินมากเลยอะสำหรับโอเอ๋วกับเต๋เนี่ยนะซึ่งเขาบอกว่าตอนที่หนึ่ง อี พี หนึ่งที่จะออกเนี่ยเขามีชื่อตอนด้วยคุณหมอคุง
นี่ไง Ice Breaking ใช่ไหมคุณแม่เป็นแบบเกี่ยวกับละลายพฤติกรรม
อ่า การละลายพฤติกรรมนะคะ
อืม
Ice Breaking
คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องดูซีรีส์เรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมดูไอ้นี้ในฐานะติ่งนะเราเป็นติ่งของ
อ่ะ ค่ะ
ของซีรีส์วายทุกเรื่องชอบมากอยากให้ดูจริงๆคือนาดาวเนี่ยคือแบบเวลาเขา
อืม อืม
train นักแสดงหรือว่า ให้นักแสดงเนี่ยมาเข้าฉากหรือประกบคู่กันเนี่ยเขาต้องมีการเรียน
ค่ะ
acting ก่อนและนักแสดงของนาดาวทุกคนเนี่ยการันตีในเรื่องของการแสดงฝีมือทุกคนคือแบบสุดยอดมากๆและซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม
อืม อืม อ่ะจดเวลาไว้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสองทุ่มยี่สิบนาฬิกา
ครับ สองทุ่ม
ยี่สิบนาฬิกาใช่ไหม
ใช่สองทุ่มตรงไลน์ทีวี
ใช่สองทุ่มตรงเจอกันแน่นอนไลน์ทีวีนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเต็มอิ่มมากๆ
ครับ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์